สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มาเจอกันอีกแล้วกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินเอ่อ อันนี้ก็ ไอ ตำหน่อไม้ส้ม แล้วก็มี เครื่องในไก่ทอดนะคะแล้วก็มีปลานะคะปลาช่อนแดดเดียวนะคะก็มีปลาเนี่ยปลาเค็มเนี่ย ปลาเค็มเนี่ยปลาเนี่ยอร่อยนะคะพี่น้องคะเนี่ยปลาเนี่ยอร่อยมากนะคะ นี่ก็มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆข้าวเหนียวหุงเองค่ะพี่น้องขานี่ข้าวเหนียวหุงเองจ้ะ ติดมือ ข้าวเหนียวหุงมันจะส่วนมากจะติดมือค่ะนี่ค่ะ มาค่ะ ผักก็มีกวางตุ้งนะคะกวางตุ้งแล้วก็ผักสลัดและหอม หอมดอง มาจ้าพี่น้องค่ะ ขอกินหอมดองก่อน น้องค่ะมาเด้อนี่ อืม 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 แซ่บหลาย นี่ หน่อไม้ส้ม อันนี้ปลูกเองนะคะ สลัดม่วง ปลูกเอง อืม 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 ปลาไม่อร่อย อร่อยจริง อืม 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 ปลาช่อนหางแดง อืม อืม อร่อย อืม หาข้าวหาปลามากินด้วยกันเลยนะครับพี่น้องค่ะ อืม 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 อร่อยมาก ข้าวบ้านๆทำง่ายๆพี่น้อง อืม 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 อืมอร่อยมาก อืม เชื่อไหม สุญญาตำ ตำไอ้ หน่อไม้
แม่เรียนหนังสือขนม สิบบาท สิบบาท สิบบาท
เมื่อคุณทำอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหม ทำอะไรอยู่อย่ามายุ่ง จังเองอยู่มีก็เอาไปสิ อ้าว กับข้าวมีไม่กินเนี่ย ไอ้แคมไปไหน จะซื้อขนมทำไมกินข้าวเนี่ย ไม่อิ่มหรอก ขนมอะ ข้าวเหนียวก็มี
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ไง นี่ในหม้อ ที่แม่หุง
ไม่ ข้าวเหนียว
เออ ซื้อขนมกินไม่อิ่มหรอกโลก มือไม่ล้างหรือเปล่าวะ
อ้าว
ลูกชายกินแต่ขนมมันไม่อิ่มหรอกพี่น้อง เด็กเนาะ อืม อืม ไปไหน คุยเว้ย เอาข้าวไปกินไก่แคมไปเอา
น้ำมาแล้วไง
ฮะ
ที่มันรถเสียงน้ำเลย
ในน้ำอ่ะ น้ำไม่มีกินที่บ้าน
น้ำมาแล้ว
เออแป๊บนึง เอาตังค์ไปจ่ายให้เขา น้ำหมดกินค่ะ โอ้โทษค่ะ พี่น้อง โทษทีนะคะ เสียงน้องดัดจริต อืม โอ้ยอร่อยแซ่บเวอร์ โอเคครับพี่น้องค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทีมนี้สัญญาลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาด้วยครับได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ